สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการคนพยากรณ์นะครับวันนี้เป็นค่ำคืนเช่นเดิมครับช่วงเวลาสามทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับกับผมณัฐนรรัตน์มาประจำที่เดิมแล้วก็เวลาเดิมด้วยนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่กรุงเทพฝนตกอีกแล้วนะฝนตกไปทั่วเลยครับตั้งแต่ช่วงกลางวันเลยนะวันนี้ผมเดินทางไปทั่วกรุงเทพเลยไปหลายที่นะครับภารกิจเยอะแยะไปหมดเลยครับนะเพราะฉะนั้น แต่เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะมาเข้ารายการนะสักชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าไปว่ายน้ำมานะเห็นไหมตอนนี้เริ่มเริ่มมาหันมาดูแลสุขภาพเยอะขึ้นมากๆเลยเพราะว่ารู้สึกได้นะว่าบางทีคนเราเวลาทำงานเนี่ยทำงานมันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งว่ามันมีนายพรานคนหนึ่งนะเนี่ยขออนุญาตเล่าก่อนนะเริ่มต้นมาก่อนมันมีนายพรานคนหนึ่งนะครับเขาตัดไม้วันหนึ่งปกติตัดไม้ต้นไม้นะได้วันละยี่สิบต้น แต่พอนานวันขึ้นเรื่อยๆตัดเหลือสิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสามเออแล้วเขาก็แปลกใจว่าทำไมวันนึงเขาตัดได้น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆก็ปรากฏว่ามีคนก็มาถามนะเออว่าเออตกลงทำไมมันตัดได้น้อยลงอืมสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดจึงทราบได้ว่า คนหรือในพรานผู้นั้นนะวันๆได้แต่ตัดอย่างเดียวแต่ลืมลืมหยุดที่จะรับมีดรับขวานนะหรือว่าหยุดที่จะดูเครื่องมือทำมาหากินของตัวเองนะเพราะฉะนั้นแปลว่าคนเราร่างกายมันมีเสื่อมมีสึกหรอลงนะครับอย่าไปเห็นแต่เออวันๆต้องมีภาระหน้าที่การงานเยอะต้องทำงานดีกว่าเพื่อที่จะได้เงินระวังดีๆนะได้เงินมาสะสมเงินมาเป็นปีเป็นชาตินี่เดี๋ยวจะต้องเอามาใช้ในการดูแลรักษาเข้าโรงพยาบาลนี่ก็แย่เหมือนกันนะครับ ครับวันนี้ผมณัฐนรรัตน์มาประจำเช่นเดิมวันนี้มีสาระดีๆเพียบเลยเพียบเลยนะ แต่ก่อนอื่นนะก่อนอื่นก็จะมี เอส เอ็ม เอส นะครับ ใครที่ต้องการจะพูดคุยดูตรวจดวงชะตานะครับรีบๆกดมาเลยเพราะว่าใครบางคนเนี่ยรู้แล้วแม้ว่าแน่ช่วงแรกนี่อาจารย์กดไว้ก่อนเลยแล้วก็ถึงเวลานะพิมพ์ไว้ก่อนถึงเวลาเปรี้ยงกดมาแล้วนะครับก็คือใครที่อยากดูดวงชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับแล้วก็เรื่องที่อยากทราบหนึ่งเรื่องและอย่าลืมนะอย่าลืมเรื่องของจังหวัดนี่ผมชอบจังเลยนะอยากทราบว่าใครที่อยู่ในมุมไหนของประเทศนะครับแล้วดูรายการแล้วส่งมาพูดมาคุยกันนะครับอมพอพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือเรื่องที่อยากทราบนะครับก็ส่งมาที่ สี่ ห้า สาม ห้า แปด แปด ห้า นั่นเองตามที่อยู่หน้าจอนี้นะครับ และวันนี้สาระดีๆมีหลายอย่างช่วงแรกนานาสาระจะพูดถึงเรื่องฤกษ์งามยามดีฤกษ์มงคลประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวต่อไปช่วงปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนเนี่ยนะผมจะนำฤกษ์ดีๆของเดือนนั้นๆมาบอกคุณผู้ชมให้ฟังนะครับว่า เดือนนี้ตุลาเนี่ยเริ่มที่ตุลาเลยนะเดือนแรกนะครับมีใครที่อยากออกรถเนี่ยจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะรถเข้าอู่หรือว่าจะเอ่อเอารถออกจากอู่ก็ได้นะครับเลิกเกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ยมีวันไหนบ้างในเดือนนี้ เรื่องบ้านนะใครอยากย้ายเข้าบ้านออกบ้านออกหรือว่าจะไปซื้อบ้านก็ได้นะครับจะไปเช่าบ้านก็ได้ ควรเข้าวันไหนนะครับเดือนตุลามีวันดีอะไรบ้างอืมยังมีเรื่องของสุขภาพด้วยใครจะไปตรวจเช็คร่างกายไม่สบายหรือว่าตรวจเช็คประจำปีวันดีๆมันก็มีนะวันมงคลที่เข้าไปแล้วเออจะได้หมอที่ดีได้การรักษาและวิธีที่ตรวจที่ดีด้วยนะครับไป รักษาแล้วกลับมาจะได้แข็งแรงมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นวันดีๆก็มีของปีนี้ของเดือนนี้นะครับของตุลานี้นะ แต่แน่นอนแล้วว่า ฤกษ์อะไรก็แล้วแต่ก็ยังสู้ฤกษ์ที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะมีอีกหนึ่งฤกษ์นะครับวันนี้จะนำมาบอกสี่ฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานด้วยใครจะไปคุยกับผู้ใหญ่คุยกับหัวหน้าแหมถ้าได้วันไม่ดีนี่บางทีเข้าไปแล้วโดนเพ่นหรือว่าโดนเฉ่งกลับมาก็มีก็เยอะแยะไปถูกไหมเพราะฉะนั้นวันดีๆในการไปคุยเจรจาค้าขายเรื่องเงินต่อรองแล้วจะชนะแล้วจะสำเร็จนะครับมีวันอะไรบ้างในเดือนนี้เพราะฉะนั้น ปากกากระดาษนะครับดินสอก็ได้อืมยังลบไม้บรรทัดอะไรมาเหอะนะอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟังว่าฤกษ์ดีเดือนนี้มีวันไหนบ้างนะครับเตรียมจดไว้นะอันนี้สำคัญมากจะมาพูดในทุกๆต้นเดือนของทุกเดือนเพราะฉะนั้นฤกษ์งามยามดีจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนหน้านะครับอืมต่อมาช่วงที่สองนะครับช่วงอ่าเปิดดวงหรือว่าดูดวงนะครับดูดวงดูดวง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ดูดวงทางโทรศัพท์นะครับ แน่นอนแล้วครับว่า โทรและเมสเสจเข้ามาตามที่อยู่นี่เลยนี่เขียนมาตามนี้นะครับ ส่งมาแล้วก็ผมก็จะมาดูดวงกันนะชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่งานนี้ ช่วงที่สามเปิดดวงคนดังแน่นอนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้คุยกันไว้ว่าวันนี้เราจะดูดวงนะครับนายทหารท่านหนึ่งชื่อพันตรีประจักษ์นะครับนะนายทหารอยู่ช่องสาม แน่แน่นอนครับพระเอกของเราเป็นใครไปไม่ได้ครับคุณติ๊กเจษฎาพรนี่วันนี้จะมาดูซิว่ามีดวงอะไรที่ล่อแหลมเหมือนอน้องฟิล์มหรือเปล่านะเออมาดูกันนะเออวันนี้ผมดูมาแล้วแม่มีอะไรน่าสนใจเหลือเกินช่วงที่สี่ครับช่วงของการดูดวงนะครับนะชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เราจะมาดูในทางด้าน เอส เอ็ม เอส แล้วก็ทางคุยกันหน้าจอนะครับช่วงสุดท้ายช่วงดวงคุณรายสัปดาห์นะครับมาเริ่มเลยเริ่มเลยวันนี้ผมจะต้อง ดูโคการโคจรของดวงดาวในช่วงเดือนตุลานี้นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ใครที่เห็นรูปข้างหลังงานที่ใดนี่อย่าลืมเราจะมาเล่นเกมกันต่อในทุกๆสัปดาห์นะครับไทยเที่ยวไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายาม present โปรโมทประเทศไทยว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้างดังนั้นใครที่เห็นรูปข้างหลังนี้แล้ว ส่งคำตอบมานะครับทาง เอส เอ็ม เอส คุณต้องใส่ชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมานะเรื่องที่อยากทราบมาแล้วผมจะดูแถมให้อีกหนึ่งเรื่องเรื่องที่เด็ดๆเรื่องที่สำคัญนะครับนะเรื่องที่คุณไม่ได้ถามมาแต่ผมเห็นในดวงชะตาว่ากำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ในช่วงไม่กี่วันนี้นะครับก็จะดูให้เพราะฉะนั้นส่งมาดังรูปที่เห็นข้างหลังว่าที่ใดนะครับ มาเริ่มเลยอย่าลืมดินสอดินสอปากกากระดาษนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ดวงดาวบนท้องฟ้าเอาฤกษ์ออกรถก่อนดีกว่านะเรื่องของรถนะครับใครจะเอารถไปเข้าอู่หรือจะออกรถอ, ออกรถใหม่ออกรถมือสองก็ได้นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถนะครับในช่วงเดือนนี้มีวันใดบ้างนะจดไว้นะครับวันแรกเลยนะครับคือวันพฤหัสแน่ที่ผมดูดวงดาวบนท้องฟ้าวันนั้นเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีมีท้องฟ้าเลยครับมุมดาวที่เกี่ยวข้องกับการออกรถคันนั้นมาแล้วเป็นรถที่ออกไปหาเงินหาทองก็ได้นะครับ บางคนบอกอาจารย์มีรถแล้วทำอย่างไรล่ะน่าวันนั้นสามารถที่จะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นพระก็ได้นะครับอืมแล้วนำมาแขวนที่รถแล้วก็เป็นเรื่องของการถ้าบางคนบอกมีรถอยู่แล้วจะทำยังไงให้เป็นแบบฤกษ์เกี่ยวกับรถดีๆหรือเป็นมงคลหนึ่งเลยเอาของหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ในรถนะครับสองเป็นเรื่องที่ล้างล้างคุณต้องล้างรถเลยนะวันนั้นนะล้างแล้วก็ระหว่างที่ล้างก็ต้องล้างเองด้วยนะทำจิตใจให้สบายแล้วก็เอออธิษฐานอยากให้รถคันนี้ออกไปหาเงินหาทองให้มันขับแล้วมันปลอดภัยนะอืมไม่ใช่แบบขับไปกลางค่ำกลางคืนแล้วเกิดเหตุอุบัติเหตุอันนี้ก็ไม่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นวันที่ดีในช่วงเดือนนี้คือวันพฤหัสนะครับที่ยี่สิบเอ็ดนานยี่สิบเอ็ดตุลาคมและอีกวันหนึ่ง วันที่ยี่สิบเจ็ดนานพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนตุลาคมมีแค่สองวันเองนะอืมสองวันนะครับในช่วงในช่วงเดือนนี้นะครับ มันนี่เรื่องออกรถจำไว้นะจดไว้แล้วนะคราวนี้ผมไม่ทวนซ้ำนะครับ ต่อมา ฤกษ์ที่สองเอาฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเรื่องบ้านนะใครที่จะย้ายเข้าบ้านนะครับหรือจะไปเช่าห้องใหม่หรือจะไปซื้อบ้านใหม่ก็ได้นะครับเป็นฤกษ์ของการบางคนกำลังปลูกบ้านอยู่เออจะอาจารย์จะลงเสาเอกวันไหนดีมีดังนี้จดเอาไว้นะครับนี่ผมมีวันดีๆใน ในการโคจรของดวงดาวเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะครับจดไว้เลยนะครับคือวันแรกเลยวันพฤหัสเช่นกันวันพฤหัสที่เจ็ดนะครับเจ็ดนี้แหละอืมอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับวันพฤหัสพฤหัสหน้านะครับพฤหัสที่เจ็ด เลิกมีแค่สามวันในเดือนนี้นะครับพฤหัสที่เจ็ดและพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ดอีกแล้วนะครับอืมสองหนึ่งอีกแล้วนะไม่ใช่บอกหวยนะ พฤหัสที่เจ็ดพฤหัสที่ยี่สิบเอ็ดและวันพุธนะครับวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดนั่นยี่สิบเจ็ดอย่าลืมนะครับเดือนตุลาคมนะครับนั่น สามวันแล้วนะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านดีนะครับวันนั้นอาจจะเป็นคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เออมีบ้านอยู่แล้วทำอะไรดีอาจารย์วันนั้นเป็นวันที่คุณต้องหนึ่งเลย ทำความสะอาดบ้านนะครับอาจจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นกลับมาก็ได้นะครับทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดห้องจุดธูปไหว้พระนะในวันนั้นขอให้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมีความสุขความเจริญมีเรื่องดีๆนะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองเรื่องของความรักนี่ให้แฟนอย่าไปงี่เง่ามากนักนะแฟนอย่ามาเออแบบมาหยิบยืมตังค์หรืออย่ามาเออมาแบบพูดจาให้ไม่เข้าหูมากนักอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นสามวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆนี่ ต่อมาต่อมา ต่อมาเอาเรื่องของสุขภาพนะครับใครที่จะไปตรวจสุขภาพร่างกายไปหาหมอนะแต่บางคนบอกตอนนี้ป่วยอาจารย์มันต้องทำยังไงดีต้องรอไหมต้องรอแบบให้ถึงเลิกมาอีกสักห้าวันสิบวันไม่ได้ถ้าใครป่วยตอนนี้ก็พรุ่งนี้ก็ไปนะแต่อันนี้บางคนต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีไงแล้วเอออาจารย์วันนี้ผมจะไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นนี่หาเลิกหายามหรือหาวันมงคลซะหน่อยจะดีนะครับเพราะว่า คนไทยเราเนี่ยโหราศาสตร์ไทยแล้วก็บรรพบุรุษของเรานะครับจะถือเรื่องฤกษ์ยามมงคลเนี่ยสำคัญมากๆสังเกตไหมว่า ในการเปิดเนี่ยห้างร้านใหญ่ๆหรือสถานที่ราชการเห็นไหมหรือว่าจะไปแบบเดินเรือนี่สมัยก่อนนี้นะครับต้องมีฤกษ์วันมงคลนะจึงจะกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วก็ได้เงินได้ทองกลับมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพอืม อะไรเนี่ย สุขใดไม่เท่านะเมื่อล้วงกระเป๋าแล้วเจอตังค์นะนี่มีตุ๊กตาหน้ายิ้มแป้นหน้ากลมมาด้วยนะ สุขใดไม่เท่าเมื่อล้วงกระเป๋าแล้วเจอตังค์เอออ่ะมาดีดีใครมีกรอนอะไรขำๆก็เขียนส่งมาให้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ให้ฟังกันนะบางทีเออมีอะไรที่สนุกสนุกสาระดีๆขำๆอะไรส่งมาส่งมา เอส เอ็ม เอส นะครับส่งมาเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ นะมาคราวนี้เรื่องสุขภาพมีสองวันในช่วงในช่วง เดือนนี้นะครับคือวันพฤหัสที่เจ็ดอืมวันพฤหัสที่เจ็ดจดไว้นะเจ็ดเดือนตุลาคมและวันที่สิบสี่พฤหัสนะครับที่สิบสี่ตุลาสองวันนี้ใครที่สามารถจะเออมีเวลาจะไปหาหมอเลือกสักวันหนึ่งจะลางานวันไหนดีอาจารย์ไปหาหมอแล้วแล้วได้เออหมอหรือได้แพทย์ที่เก่งๆดีๆนะครับไปวันที่เจ็ดและวันที่สิบสี่นี่สองวันนี้ไปแล้วเฮงอืมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์นะครับ ต่อมาต่อมาคราวนี้เลิกสำคัญเลิกเรื่องของการเงินบ้างแล้วล่ะ การเจรจาต่อรองนะครับไปค้าขายนะครับ ค้าขายบางคนมีสินค้าอะไรอยู่แล้วต้องการจะไปให้เขาซื้อทำยังไงดีเขากลัวเขาไม่ซื้อนะวันสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับจะไปคุยกับหัวหน้าก็ได้นะครับคุยกับผู้ใหญ่ บางคนถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินอาจารย์เรื่องเงินไม่เอาละผมมีปัญหาอึดอัดใจอยากจะไปคุยกับกับหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาของเรานะครับก็มีวันสำคัญวันดีด้วยต้องจดไว้นะจดไว้ผมไม่พูดซ้ำนะครับ จดไว้เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายหรือเปิดร้านก็ได้นะเปิดร้านบางคนมีร้านจะเป็น shop เล็กๆเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆจะหาวันมงคลในการเปิดร้านนานเกี่ยวเรื่องการค้าขายการเงินและการงานล้วนๆนะครับอะไรที่เกี่ยวกับงานวันที่ดีๆในช่วงเดือนนี้จดไว้นะครับเริ่มต้นเลยมันมีแค่สามวันเองนะสามวันวันแรกนะครับคือวันอาทิตย์นี้ครับวันอาทิตย์ที่สามตุลาเน่วันมะรืนที่จะถึงนี้นะครับใครมีเรื่องอะไรที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ วันที่สามดีมากๆนะครับต่อมานี่วันต่อมาดูการโคจรของดวงดาวดวงดาวในช่วงเดือนนี้ เป็นวันศุกร์ที่แปดนะครับวันศุกร์ศุกร์ที่แปดนี่ ศุกร์ที่แปดนี้เป็นวันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการทองการค้าขายการเจรจาจะไปเจรจากับเพื่อนก็ได้นะอืมไปไปทวงหนี้สินก็ได้เกี่ยวเรื่องเงินนะใครที่มีหนี้มีสินแล้วก็ เพื่อนฝูงคนรอบข้างติดหนี้ไว้ก่อนไว้อยู่นะครับแล้วก็จะไปให้เออเขาเอาตังค์นะเอาตังค์คืนมาซะไปได้วันนึงคือวันศุกร์ที่แปดนะครับวันศุกร์ที่แปดหรือไปทวงวันศุกร์ที่แปดจะมีข่าวดีนะครับอืมและและวันสุดท้ายเรื่องของการเงินเนี่ยเดือนนี้ อะไรที่มันดีๆมันมีน้อยเหลือเกินนะอะไรที่มันแย่ๆมันนานนานไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะชีวิตคนเรามันก็อย่างนี้แหละ อีกวันหนึ่งครับคือวันพุธพุธที่ยี่สิบ ยี่สิบตุลานะครับวันพุธที่ยี่สิบตุลาเป็นวันที่ดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ